ระยองน่าอยู่พาตะลุยกิน 3 ร้านนี้ห้ามพลาดเลยนะ เขามารวมตัวกันอีกครั้งแล้วค่ะ ที่งานมหกรรมยางพาราและเกษตรแฟร์ระยอง ร้านนี้กะละแมแม่เกดเจ้าดัง ของเขาดีของเขาเด็ด บอกเลยว่าหนูหลงรักความมีหลากหลายรสชาติของเขามากๆเลยค่ะกะละแมก็คือแบบว่ายืดแบบนี้เลย มีหลากหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นรสดั้งเดิม หรือรสใหม่ๆของทางร้านต้องมาลองเลย ร้านนี้ก็สุดจะปังดังมากใน TikTok ปังเวอร์ไส้ทะลักไส้เน้นๆทุกคำกัดตรงไหนก็โดนไส้ค่ะ มีไส้หลากหลายมาก ผ่านมาต้องเหมาค่ะ 5 ชิ้น 100 บาทเท่านั้นเอง เขามีขนมตัวใหม่มาด้วยนะ confirm เลยว่าอร่อยไม่แพ้แบบเดิมที่เคยกิน มาต่อกันที่อีกร้านค่ะข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟ้า คนมุงกันเยอะมากๆ จนแบบตกใจเลยค่ะ พอได้ชิมเท่านั้นแหละเข้าใจเลย คนที่ต่อคิวยาวๆ คือเด็ดมากจริงๆ ร้านอยู่ใกล้ๆกับอีก 2 ร้านแรกเลยค่ะระยองน่าอยู่แนะนำเลยนะคะ 3 ร้านดังใครมางานนี้ห้ามพลาดเด็ดจริง น่ากินสุดๆ สมคำล่ำลือ งานจัดถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ ใครมาเที่ยวสงกรานต์ที่ระยองต้องแวะมางานนี้เลยนะ
หาที่อยู่คิดถึงระยองน่าอยู่